ดูแว่นกูอะคือแบบเป็นเส้นเลยอะเหี้ย ในเวลาเกือบๆจะหนึ่งทุ่ม ที่หาดพัทยานะครับ ก็นี่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว <sighs> เราก็ชิลๆสบายๆ ชุดซื้อจากเวียดนาม เดี๋ยวแสงก็จะหมดละ ชิลๆยามเย็นหาดพัทยา เดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างกัน เดี๋ยวเราจะไปดูว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาที่มาพัทยาครั้งที่แล้ว กับวันนี้ชายหาดพัทยามีความเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เหมือนเดิมไหม ความคลึกครื้นเพิ่มมากขึ้นไหม เพราะว่าตอนนั้นมานี่โควิดยังยังหนักอยู่สำหรับพัทยา ก็มาเดินริมชายหาด มีร้านขายของของกินบ้าง แต่ก็น้อยมากๆ ทีนี้เนี่ยมันผ่านมาแล้วหนึ่งปี โควิดก็อาจจะดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เศรษฐกิจชายหาดพัทยาเป็นยังไง ดีขึ้นหรือเงียบเหมือนเดิม หรือร้านรวงเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เราให้ดึกๆกว่านี้หน่อยนะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็นั่งชิลๆรับลมเย็นไปก่อน